กับทุกหนี้สินยังไงมากกว่า
สนามเลือกตั้งอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามนะครับเป็นเวทีสุดท้ายที่อดีตนายกรัฐมนตรีปราศัยในการทัวร์อีสานรอบนี้ครับในภาพรวมนั้นก็มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยนั้นมีโอกาสในสนามเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้ครับ วันสุดท้ายของการเดินสายทัวร์อีสานรอบนี้อดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรเริ่มหาเสียงที่โดมเทศบาลอำเภอเชียงยืนเพื่อช่วยนายพลพัฒน์จรัสเสถียรน้องชายของนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีลงชิงตำแหน่งนายกอบจมหาสารคามระบุคนมหาสารคามควรภาคภูมิใจที่มีรัฐมนตรีจากพรรคมหาสารคามหลายคนพร้อมยกตัวอย่างนายสุทินคลังแสงอดีตรัฐมนตรีกลาโหม ที่บอกว่าเมื่อให้ออกจากตำแหน่งก็ไม่อิดออดและบอกว่าอนาคตก็จะมีคนมหาสารคามเป็นรัฐมนตรีเกิดขึ้นอีก
ไอ้นี่คนเชียงยืนภูมิใจไหมว่ามีตัวแทนคนเชียงยืนเป็นถึงรัฐมนตรีกลาโหม โดยที่ไม่มียศเป็นพลเรือนเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้เห็นไหม อันนี้คือความสวยงามของระบอบประชาธิปไตย แล้วก็ รัฐมนตรี สุทินก็ทำหน้าที่ได้ดีและเป็นคนมีสปิริตสูงถึงเวลารัฐบาล พรรคจะต้องเปลี่ยนตัวสับตัวไม่เคยมีอาการไม่พอใจเลยเป็นคนมีน้ำใจมาก ตอนเป็นรัฐมนตรีก็มีแต่ทหารรัก วันนี้เนี่ยนะ พี่น้องครับ มหาสารคามก็มีอดีตรัฐมนตรีหลายคนละ เดี๋ยวก็จะมีอนาคตรัฐมนตรีครับ
จากนั้นเวทีที่ 2 เป็นการปราศัยที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามซึ่งช่วงหนึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างเผ็ดร้อนเมื่อมีการพูดถึงเหตุการณ์ปฏิวัติรัฐประหารจนนำไปสู่การยึดทรัพย์ของอดีตนายกรัฐมนตรี
วันนี้ตนยึดไป 46,000 ล้าน ยังไม่ร้อง สักคำหนึ่ง แต่เงินที่หากินมาแท้ๆได้พวกนี้คำก็โกงสองคำโกงก็มึงตั้งกรรมการเฮงซวยมาสอบกูดีกว่า คำก็โกงสองคำก็โกงตอนที่กูรวยเนี่ยมึงยังพึ่งขอตังค์พ่อมึงใช้อยู่
ก่อนกลับกรุงเทพอดีตนายกรัฐมนตรีขึ้นเวทีที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเป็นเวทีสุดท้ายแม้จะเกิดเหตุวุ่นวายเล็กน้อยเมื่อมีหญิงคนหนึ่งขว้างของขึ้นไปบนเวทีขณะที่นายทักษิณปราศัยแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีพร้อมกันนี้อดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ประเมินภาพรวมมั่นใจว่าจะสามารถแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และยาเสพติดที่ปราศัยในเวทีต่างๆได้พร้อมประเมินภาพรวมพรรคเพื่อไทยมีโอกาสในการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่จะเกิดขึ้น
ก็ ประชาชน ให้ความสนใจเรื่องการเมืองท้องถิ่นดี มากกว่าเมื่อก่อนนะฮะก็ทำให้มี การมาฟังการปราศัยมากขึ้นกว่าเดิม ก็ภาพรวมของเพื่อไทยก็น่าจะมีโอกาสสูงเที่ยวนี้
ที่ประกาศว่าการแก้ยาเสพติดกับคอลเซ็นเตอร์ภายในปีนี้อะฮะ
ครับ
มันจะเป็นจริงได้ยังไงมั่นใจยังไง
วันนี้โลกมันเปลี่ยนวิธีการค้าขายของยาเสพติดก็เปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนตาม ก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่
คอลเซ็นเตอร์
คอลเซ็นเตอร์นี่จะต้องไปทำลายถึงแหล่ง
คอลเซ็นเตอร์นี่เราเจรจากับเพื่อนบ้านได้ ความร่วมมือค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆ ทางพม่าก็ หลังจากที่ทุกอย่างมันดีขึ้นเนี่ยก็คุยกันรู้เรื่องขึ้นเยอะ
ทั้งนี้สำหรับสนามเลือกตั้งนายกอบจมหาสารคามแม้จะมีผู้สมัครมากถึง 6 คนแต่คอการเมืองเชื่อว่าที่สุดจะเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างนายพลพัฒน์จรัสเสถียรจากพรรคเพื่อไทยต่อสู้กับนางคมคายอุดรพิมพ์อดีตนายกอบจ2สมัยซึ่งมีฐานเสียงแข็งแกร่งจากอสมและมีการผนึกกำลังกับนายทองหล่อพลโคตรอดีตสสมหาสารคามเขต1และเชื่อว่ายังได้แรงหนุนจากสสพรรคภูมิใจไทยในเขต3ด้วย สุภสิทธิ์ศรีจันเคนถ่ายภาพ suwit mingmol สำนักข่าวไทยอสมทรายงานครับ